รักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดเพราะอะไร เค้าคือคู่เรารึป่าว ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณใครที่เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นสายลูกหลานบรมครูอยากบูชาไพ่อยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไป ตั้งจิตนิ่งๆ สำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาว่าวินาศโชคร้ายหรือศัตรูที่มองไม่เห็น เป็นอิทธิพลที่มองไม่เห็นหรือปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามีปัญหาอาจมีเหตุการณ์ที่มี ทำให้ความสัมพันธ์เกิดข้อ อุปสรรคเกิดปัญหาเกิดความยากลำบากเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเงินก้อนใหญ่ ความมั่งคั่งผลประโยชน์มีมูลค่าสูงซึ่งหมายถึงการสัมพันธ์ระหว่างคุณมักพัวพันหรือเกี่ยวเรื่องกับผลประโยชน์หรือทางการเงินซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในความยุ่งยากและความลำบากความซับซ้อนเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาเลยว่ารักทรมาน บ่งบอกว่าความรักครั้งนี้ทำให้เจ็บปวดและทรมานซึ่งบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้งและความท้าทายอุปสรรคมากมายซึ่งทำให้ ตัวคุณทั้งสองต้องเหนื่อยต้องล้าต้องทุกข์ทรมาน ไพ่ขึ้นราศีกรกฎเป็นราศีที่อ่อนไหว โลเลเจ้าอารมณ์ ความไม่แน่นอนและ ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ซึ่งหมายถึงคุณหรือเขามีความอ่อนไหวหรือไม่มั่นคงในความรู้สึกของตัวเองทำให้ความสัมพันธ์ผันผวนและไม่แน่นอน ไพ่ขึ้นมาว่าสีบุญพาวาสนาส่งสิริมงคล ความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองความสัมพันธ์ของคุณมีศักยภาพที่เติบโตและความสุขเกิดขึ้นหาก คุณทั้งสองสามารถก้าวผ่านความท้าทายและอุปสรรคนี้ไปได้ การที่ เลิกเลิกรักรักนะครับตัดกันไม่ขาดมีสาเหตุจากภายนอกและภายในทำให้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและยากลำบากความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเติบโตได้ถ้าตัวคุณทั้งสองมานั่งจับเข่าคุยหาวิธีหา ทางออก สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสอง ไพ่ขึ้นมาเลยว่ามารดา ความรักความอบอุ่นความใกล้ชิดและความผูกพันอย่างลึกซึ้ง ความรักของทั้งสองคน มีความลึกซึ้งมีความผูกพันกันอย่างมากเหมือน รัก ที่มีการทนุถนอมเหมือนแม่กับลูก ความผูกพันลึกซึ้งนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณและเขาไม่สามารถตัดขาดจากกันได้ ไพ่ขึ้นมาว่าราศีมีน เวิ้งว้างวิเวกสันโดษ ความว่างเปล่าความเงียบสงบการอยากอยู่คนเดียวตัวคุณทั้งสองต้องการเวลาที่จะแยกกันเพื่อหาความสงบและความเป็นตัวของตัวเอง ขณะเดียวกันก็ยังคง อยากจะกลับมาหากันอีกครั้งเพราะความรู้สึกดีๆที่ยังคงอยู่ ไพ่ขึ้นมาว่าสวดมนต์ การสวดมนต์การแสวงหาความสงบภายในและการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสามารถเชื่อมโยงในสิ่งดีๆเข้าหากัน ตัวคุณหรือเขาพยายามหาคำตอบและแก้ไขปัญหาผ่านการสวดมนต์การหาความสงบ สติอารมณ์ สงบทางใจ การมีความเชื่อการพยายามหาทางออกทางจิตวิญญาณนี้ทำให้ ตัวคุณทั้งสองมีโอกาสเชื่อมโยงกันได้อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิสิ่งดีๆจะบังเกิด ไพ่ขึ้นมาว่าคุ้มครอง ปกปัก ดูแลรักษา สิ่งที่มีค่าตอนนี้ตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูแลตัวคุณอยู่ และ ทั้งสองคนพยายามปกป้องความสัมพันธ์และความรู้สึกดีๆแก่กัน ความพยายามปกป้องนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้และมีเกณฑ์ที่จะ กลับมาคบกัน แม้ว่าจะมีการเลิกลากันไป ไพ่ขึ้นมาว่าพ่ายแพ้ ความรู้สึกพ่ายแพ้การเผชิญกับความยากลำบาก ตัวคุณทั้งสองต้องเผชิญกับความท้าทายและปัญหาทำให้รู้สึกว่า ไม่มีความสุขสบายนักแต่ก็ยังคงกลับมาหาการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาและเอาชนะปัญหาเหล่านี้ แม้ว่านะครับ เขาจะมีความลึกซึ้งและผูกพันแต่ก็มีความท้าทายและปัญหาที่ต้องเผชิญและแก้ไขการที่คุณทั้งสองยังคงกลับมาหากันเพื่อ พยายามปกป้องความสัมพันธ์อาจเป็น ข้อบ่งชี้ว่าคุณทั้งสองมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่ที่มีคุณค่าต่อกันและมีความสำคัญต่อกัน คนที่เลือกหมายเลขสาม ไพ่ขึ้นมาว่ารถ เป็นการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง ซึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและเขามีความเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไหวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของชีวิตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกซึ่ง เป็นส่วนหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอน และมีความรักๆเลิกๆอยู่เรื่อยๆ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าชู้นะครับซึ่งบ่งถึงความไม่ซื่อสัตย์หรือว่ามีคนที่เป็นมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง หมายถึงการที่ ตัวเราไม่เชื่อเชื่อมั่นหรือว่าไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เกิดปัญหา โลก ใบต่อๆมาใบที่สองใบที่สามนะครับและมีความขัดแย้งที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ทำให้รู้สึกว่าอยากรักๆเลิกๆ ไพ่ขึ้นมาว่าเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงและการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้รับผลกระทบจากความคิดและความแนะนำของเพื่อนฝูงของเขา อาจทำให้ความขัดแย้งและความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในความรัก ไพ่ขึ้นมาว่าดวงตกนะครับโชคร้ายหรือช่วงที่ ช่วงเวลาชีวิตที่ไม่ดี ก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีมีปัญหามีอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์ไม่สามารถพัฒนาไปในทางที่ดีได้ ไพ่ขึ้นมาว่าหายนะนะครับผมบอกว่าเรื่องของความล้มเหลวหรือความพังทลายซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสมีปัญหาและอุปสรรคที่ใหญ่เกินกว่าที่จะ ก้าวข้าวข้ามไปได้นะครับทำให้ความสัมพันธ์รักๆเลิกไม่สามารถตัดขาดได้อย่างเด็ดขาดนะครับโดยรวมแล้วนะครับการรักเลิกเลิกเนี่ยไม่สามารถตัดขาดอย่างเด็ดขาดอ่าและตรงนี้นะครับก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนที่จะบ่งบอกถึงปัญหาที่จะเผชิญร่วมกันนะครับในตรงนี้ก็ตัวคุณทั้งสองต้องพยายามนะครับนั่งคุยกันว่าจะสามารถแก้ปัญหาและผ่านพ้นอุปสรรคนี้ได้อย่างไร อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ อาจารย์หนูอยากได้เรื่องการงานอยากประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแนะนำบรมครูองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์ด้านหลังเป็น พระพิฆเนศปางประทานพรความสำเร็จกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลยดาวห้าเป็นดาว พฤหัสดาวแห่งโหราศาสตร์หมายถึงเงินก้อนใหญ่วาสนาบารมีและความสำเร็จใครที่รักและศรัทธา กับบรมครูองค์ปู่ฤาษีอาจารย์เกียรตินำเสนอมากๆใครที่บอกว่าอาจารย์หนูเป็นลูกหลานท่าน หนูอยาก เน้นเรื่องงานหนูอยากสำเร็จ ขออะไรได้ แนะนำเลย สี่เก้าเก้าเท่านั้น บูชาหนุนดวงชะตาหนุนวาสนาหนุนบารมี บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด สำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้ บูชา ลูกจันทร์สวัสดเน้นเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงมีน้ำมันจันว่านเขาหลง ดอกมิดูโรยลืมกูไม่ลงยันอักขระณเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณต้องมีของดีติดตัว สี่สี่เก้า กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำหนุนดวงหนุนวาสนาหนุนบารมี ลูกจันทร์สว่าง ใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตแนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามันยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาอาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีหนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้าหนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมวันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆหกเก้าเก้า สามสิบนาทีดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณวิบากเรื่องอะไรกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวยหนูจะรุ่งหนูจะรอดหรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์ รับโชค มีความสำเร็จทุกประการ